อุ้ยกดผิด ตอนแรกกะจะยังไม่เปิดจะใช้สูตร
ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
มาครับผม สำหรับกิจกรรมนี้ครับ ผมก็ไม่อยากพลาดที่จะเติม ไอ ดี หลักผมนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า ไอ ดี หลักครั้งนี้ ผมขอแบ่งงวดเติมหน่อยนะ งวดแรกขอ สี่พัน แล้วกัน ถ้าเกิดมันดีครับ เดี๋ยวค่อยเติมให้ครบหมื่นหนึ่ง นะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันดีค่อยเติมให้ครบหมื่นหนึ่งครับ งวดแรกเอาไปก่อน สี่พัน ไป ชิวๆครับ ชิวๆ ชิวๆ เติมเหมือนที่ชาวบ้านเขาเติมบ้าง เติมไม่ต้องเยอะหรอกเกมเนี้ย เอา โอเค ไป อ่ะ กดรับทั้งหมด เรียบร้อยครับ ได้การ์ดดีสุดคือ top สิบ ผมบอกก่อนนะว่าตอนนี้ใจผมอะผมอยากได้โด เอ็ม ซี บวกห้ามากๆ โดหล่อนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโดหล่อ ไทยทีนี้ผมเคยเคยเล่นกิจกรรมนี้ไปแล้วด้วย ผมกดทั้งหนึ่งถึงสองใช่ไหมครับ ครั้งนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมขอมาหนึ่งรัวๆเลยนะ เพราะผมมีความรู้สึกว่ากิจกรรมอันเนี้ยกดหนึ่งดีกว่า สำหรับใจผมนะ ผมคิดว่ากดหนึ่งดีกว่าครับ โอ้โห แต่ แววเหี้ยมาแล้วครับ นี่ครับ มันไม่มี วี ดี อาร์ บวกห้ามาหน่อยวะ โอ้โห การ์ดอย่างเหี้ยได้ตั๋วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ทุกคนหนักแล้ว ผมบอกเลยว่าเริ่มหนักแล้ว เริ่มหนักแล้วครับ เริ่มหนักแล้ว สี่พัน บาทกู กูเอาแม่กูไปเลี้ยง พ่อแม่กูไปเลี้ยงบุฟเฟ่อร่อยอร่อยดีกว่านะเนี่ย โอ้โห ได้สี่ตั๋ว ไอคอนมา ไอคอนมาใบหนึ่งคือชื่นใจมาก เสียแค่สี่พันถ้าเกิดไอคอนมาผมชื่นใจมาก โอ้โห คือผมจำได้ว่าคลิปที่แล้วเนี่ย ตั๋วออกรัวๆเลยนะ คลิปนี้ตั๋วไม่ออกเลยนะ คลิปนี้ตั๋วไม่ค่อยออกเลยนะ ก็เดากันดูแล้วกันว่าเพราะอะไร โอ๊ยห้าใบโอเค โอเค โอเค สี่ใบโอเค นี่ใบเดียว อ่ะ ถามว่ารู้ได้ไง มันขึ้นตรงนี้ก่อน อ่ะ อ่ะ อันนี้สามใบ อันนี้สามใบ โอเค โอเค เฮ้ย แต่มันหนักแล้วอะ โอ้โห นี่ไม่ได้เลยมั้ยเนี่ย เรียบร้อยไม่ได้เลย ควยเหอะ อันนี้ได้ใบเดียว ควยเหอะ นี่ได้สองใบ โอ้โห ไอคอน จ๋าหนีข้าไปไหน โอ้โห ทุกคนครับ โอ้โห ไม่คุ้มเลย ผมบอกเลย เล่นลิ้นกับกูแล้ว กิจกรรมเล่นลิ้นกับผมแล้ว ทุกคน อ่ะ ผมลองมายี่สิบดิ อ่ะ สี่สิบสองนะ ปึ้ง ได้ห้าใบ ยี่สิบได้ห้าใบ ได้ปะวะ เฮ้ย เออ อันนี้สี่ใบ โอเค สี่ใบ โอเค ปัง สอง เย็ด เออ อันนี้ได้เยอะนะ กี่ใบวะ จำไม่ได้ แปด แปดใบ แปดใบ เยอะมากนะ อันนี้ห้าใบ ห้าใบเยอะมาก ห้าใบเยอะมาก โอ้สามใบอีกแล้ว กลับมาสามใบอีกแล้ว โอ้โห ใบเดียว ตั๋วใบเดียวครับ โอ้อันนี้สองใบเหรอ อันนี้สามโอเคโอเค นี่ผมกดหนึ่งรัวๆนะผมไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย หนึ่งยาวๆหนึ่งยาวๆผัดไปสองบ้างเป็นบางคราครับมา อุ้ยห้าใบ อีกทีนึงโอเคแปดใบ แปดใบสองแปดใบโอเค โอ้นี้สองใบ โอ้โหแป๊บเดียวหมดแล้วครับ สี่พัน บาทไอคอนก็ไม่ได้บวกห้าสองอันนี้ยังไม่ได้เลยครับ ได้ดีสุดแค่ สี่ร้อย เอ็ม ครับแล้วได้ตั๋วมาเก้าสิบกว่าตั๋วครับโอ้ สี่ร้อย เอ็ม top ห้าสิบ โอ้โห โอ้โหเก้าสอง ควยห้าสิบ top สิบโอเค โอ้โห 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 top ร้อย top สิบใบได้ไหม โอ้โหทุกคน กิจกรรม โอ้โหกูไม่น่าเติมเลยครับ ผมบอกเลยกูไม่น่าเติมเลยอะนึกว่ามันจะคุ้มกูน่ารอกิจกรรมหน้าอย่างที่ใจคิดตอนแรกครับเรียบร้อยครับทุกคน เรียบร้อยครับ อืม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดีครับก็ น้ำตาซึมเลยครับก็เดี๋ยวไงไปดูเปิดแพ็คกันแล้วกันครับไป ไปดูการเปิดการ์ดกันครับผมมาครับมาดูกันนะว่าขอเปิดการ์ดเงิน M ก่อนนะเงิน M ผมมี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย M แล้วกันตีไปกลมๆคือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย M นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงิน M เนี่ยผมได้เท่าไหร่นะครับ โอ้ สามพันโอ้สามร้อยโอ้พันห้า โอ้ว้าวเก้าร้อยวิฮิวพันหกครับผมวู้ฮู้สามร้อยว้าวสองร้อยครับ โอ้โหเฮียทั้งนั้นเลยครับ โอเค ไม่เป็นไรเปิดไปให้หมดแล้วกันนะ เปิดให้หมดเปิดให้หมด โอเค แปดสิบ เอ็ม โอเค กุยกาทั้งนั้นครับ เงิน M กุยกาทั้งนั้นครับทุกคน เงิน M กุยกาทั้งนั้น ก็ตอนนี้คือ สองหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ลบหนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ได้เงิน M ประมาณ แปดพันสามร้อย นะครับเงิน M ได้เกือบหมื่นเนาะถามว่าโอเคไหม ทรงๆแล้วกันครับไม่ดีไม่แย่นะครับผมขอบอกว่าไม่ดีไม่แย่แล้วกันครับไป ใบแรก งามๆ โอ้โหงามๆโกมาเลย ใครวะเนี่ยบุฟฟอนเหรอ ไม่ใช่บุฟฟอนอิตาลี บาโว หกสิบ เอ็ม งามๆตามที่ขอขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับงามๆตามที่ขอ โกมาก่อนเลยตัวแรกเปิดซะสวยเลยครับ มา เก้าสิบสองบวก เอ็ม ซี ตัวละ ห้าพัน เอ็ม มึงมาสักตัวเถอะ เฮ้ย เสื้อขาว โอ้โห เบอร์ยี่สิบเอ็ด ไม่น่าดี เยมัน กุนโดกันเหรอ โอ้โห อย่าง พูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับ ฟืนไม่มีหนีไม่พ้นครับ ไปอีกเจ็ดใบครับ อีกเจ็ดใบ ขอเปิดการ์ดแบบเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนนะ เปิดการ์ดเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อน เฮ้ย เบอร์ห้า ฝรั่งเศส โลลองกอง ใช่ไหม โอ้สี่โลร้อยเก้าสิบสามร้อย M ก็ถูกอยู่ดีครับ ตัวอื่นก็กากาครับ สิบห้า M ไม่ต้องไปดูนะ เอ่อวิดาบยี่สิบผมยัง เอ้ย ดาบสิบผมได้สองชิ้นนะโอเค ดาบสิบได้สองชิ้นนะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อน เรา เรามีดาบอื่นนะ ผมขอ ขออนุญาตไปเปิด ไปเปิดดาบอื่นก่อนแล้วกันครับ ขออนุญาตไปเปิดดาบอื่นก่อน แป๊บนึงนะ เอาไงดีเอ่ย การ์ดบวกห้าก็ไม่มีเลยนะ การ์ดบวกห้าผมไม่ได้เลยนะครับทุกคน มา อันนี้แล้วกันครับ เปิดขั้นเวลาครับ เก้าสิบหก บวกเนี่ย ส่วนใหญ่ตัวดีๆมาครับ เฮ้ย เบอร์สิบ บาซิน โรนันดินเหยิน โรนันดินเหยินบวกสี่ ห้าร้อย M โอเค ดีที่สุดตั้งแต่กูเปิดมาแล้วเนี่ย โอ้โห ใครก็ไม่รู้อีก สี่ร้อย M เออ เป็นหลักร้อยมาอย่างเงี้ย แม่งดีที่สุดแต่เปิดมาแล้ว ดีดีที่สุดแต่เปิดมาละพี่ผาย ซัวเรส ไม่ใช่ว่ะกองหน้าคาวานีเหรอ คาวานี แม่คนอื่นก็บอกกันเรียกว่านี่ ไอ้ควาย คาวานีพ่อมึง ใช่ กูกวนตีนเฉยๆไม่มีอะไร เอ่อ ทุกคนครับ มันการ์ดกิจกรรมนี้อ้างตรงนะ ก็มองว่าเหี้ยอยู่นะ คือไม่รู้ว่ามือผมเหี้ยหรือกิจกรรมมันเหี้ยนะ แต่ส่วนตัวมองว่ากิจกรรมมันเหี้ยนะ คือการ์ดมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะ มันให้เรามาลุ้นกับการ์ดดาร์ฟพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ เนี่ย มันให้เรามาลุ้นจากดาร์ฟร้อยอย่างเงี้ย งั้นมา งั้นเรามาดาร์ฟร้อยเลย แล้วลิ้นจะเป็นอะไรต้องกระดกตลอดไป ไม่ต้องพูดอะไรมาก คริสเตียโน ronaldo โอ้โห โรนัลตูตัวดำมาเลย ด็อกบาร์ปะ ไม่ใช่ว่ะ ซีดอฟครับ ซีดอฟ สองร้อย M เองเหรอ สองร้อย M เองเหรอ ซีดอฟ จะได้ไหมนะโดเนี่ย จากดาร์ฟร้อยไม่เคยครับ ไม่เคยจะได้ บาซิน แอล ดับเบิลยู บาซิน คูตินโย คูตินโย ยี่สิบ M คุ้มไหมล่ะ คุ้มไหมล่ะ จากเงินกับเงินครึ่งหมื่นที่เราเสียกันไปครับ เงินครึ่งหมื่นที่พวกเราเสียกับเกมนี้ครับทุกคน ผมขอให้ทุกคนลุกขึ้นสู้กับผมนะครับ อืม สู้เหี้ยอะไร กูเต็มใจจะเติมเอง กูจะไปสู้อะไรกับใครล่ะ เฮ้ย สลาตัน แต่มาผิดปีไปนึง มาผิดปีไปนึง อีเวน สลาตันเสือกมาผิดปีครับ มาเป็น แอล เอช ราคาเป็นขี้เลยครับทุกคน เฮ้ย ขอดีๆมากก่อนนะ โปรตุเกส อาร์ ดับเบิลยู ฟิโก้ สี่ร้อย เอ็ม ไอ้เหี้ยโปรตุเกสตอนแรกมาคือแบบผมลุ้นโดเลยนะ แต่แม่งเบอร์สิบไงไม่ใช่โดอยู่แล้วอะ เฮ้ยเบอร์สิบ เนเธอร์แลนด์ กุลิตปะ ฟูฟู ลุดกุลิต ทำ M ไม่แย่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 ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าโอเคนะ ผมถือว่าโอเคเลยลุดกุลิตครับแต่ว่ามันถูกไปนิดนึงอะถูกไปนิดนึงครับ อยากได้สัก เบอร์เก้า ฝรั่งเศสเบนเซม่าปะเฮ้ยเบนเซม่าดีปะวะแพงปะ หก อ้ายคันหัวเป็นลิงเลย หมาเย็บแม่ โอ้โหทุกคน ไม่น่าเติมเลยครับไม่น่าพลาดเติมเลยครับตอนแรกกะจะไม่เติมอยู่แล้วไอดีตัวเองอ่ะ กะจะพออยู่แล้วเอาเงินไปกินบุฟเฟ่บุฟเฟ่นะดีๆนะ ดาฟสามสิบกูขอเถอะวะ ronaldo อ่ะ กูขอเถอะวะกูเติมไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะไอดีก่อนหน้านี้ก็เติมเป็นหมื่นนะโดมึงไม่มาสักที คือกูต้องหมดเป็นแสนกับมึงหรือไงถึงจะให้กูได้บ้างเนี่ย เฮ้ยเบอร์สิบสี่จ่าลอยเฮนรี่ไม่ใช่ว่ะโยฮันคราฟ โยฮันคราฟเก้าร้อย M โคตร โคตรจะถูกนะ ผมมองว่ามันโคตรจะถูกเลยนะครับ เออ ตอนนี้คือ อาการไม่ไหวแล้วว่ะตอนนี้ ไม่ไหวแล้วครับ เออเหลือดาฟยี่สิบแล้วก็ต่อไปสุดท้ายคือดาฟสิบนะครับทุกคนครับเอาใจช่วยผมหน่อย มาครับพลังพระวัดแขกต้องมาแล้วครับทุกคน อันนี้คือพลังพระวัดแขกนะครับต้องมาแล้วผมกำท่านแน่นเลยท่านบอกไอสัตว์กูหายใจไม่ออกอย่ากำกูแน่น โอ้โหกำสยับเลยครับ เฮ้ย ฟานได ฟานไดเวอร์จิลฟานไดครับห้าพัน พัน M เองเหรอ ราคามึงตกไปปะ ราคาแม่งตกเกินครับ ราคาแม่งตกเกินอันนี้ผมไม่ต้องคัดแล้วมั้งกูคัดหน่อยเหอะเฮียฟานไดแม่งถูกไปว่ะ อ๋อนักเตะราคามันตกเยอะมากครับอิบบายังพันกว่าเลย เออนักเตะมันตกเยอะมากๆจริงๆครับนักเตะมันราคามันตกครับ โอ้โหหมายึดแม่ตกขี้เหี้ยครับ คือมันต้องสามตัวบนว่ะสามตัวบนถึงจะแพงครับ สามตัวบนยังแพงอยู่ครับ ถ้าเกิดไม่ใช่โดราคานี้ตกนะโดไม่ค่อยตกนะ เจ็ดพัน เอ็ม อยู่อะ อุ้ยกดผิดตอนแรกกะจะยังไม่เปิดจะใช้สูตร โอ้โหจ่าลอยเฮนรี่อองลีโอเคอองลีอองลี top top อยู่ สองพัน บวกนะ โอเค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 เกิน หนึ่งพัน เอ็ม อ่ะกูดีใจอ่ะขึ้นเลข สองพัน บวกอ่ะดีใจหมดครับโอเคอยู่โอเคอยู่ โด ขอโดหล่อได้ไหม ขอโดหล่อได้ไหมกูข้างแล้วเนี่ยกูจะทุบของทิ้งหมดแล้วเนี่ยโดหล่อมาคือพอใจเลยจะไม่ด่าอีกแล้วจะไม่ด่าว่าเกลือจะไม่ด่าว่ากากจะไม่ด่าอะไรทั้งสิ้นครับ โดหล่อมาผมจะไม่ด่าอะไรทั้งสิ้นขอด้วยครับพ่อ เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเวลามันเปิดมันลากเมาส์หนีไม่ได้เหรอเนี่ย กาก้า กาก้า ตัวสุดท้ายเลยครับ มันแพงเป็นอันดับที่สิบ เอาตรงนะ ผมไม่รู้หรอก ยังไงผม อันนี้มันเปิดเสร็จแล้วแหละ ผมขอถามทุกคนอย่างหนึ่งครับ ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์มาก็ได้ครับ ตามที่ผมเข้าใจนะ top สิบ มันควรเป็นยังไงรู้ป่ะ draft สิบ มันก็ควรแบบในสิบตัวนั้น โอกาสสุ่มออกเท่าๆกัน อย่างเช่น โหลโหลหนึ่งมีการ์ดสิบใบ เราหยิบโอกาสออกเท่าๆกัน ถูกไหม ตามที่ผมเข้าใจ แต่อันนี้ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาหัวเป็นประกันเลยครับ draft สิบ โอกาสไม่ได้ออกเท่ากัน โด ยังไงก็ออกยากสุด ตัวเหี้ยๆ โอกาสเปอร์เซ็นต์จะออกได้ง่ายที่สุด ไม่รู้ทุกคนรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะ คอมเมนต์กันมา ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบครับ นักเตะผมก็ประมาณนี้ ถามว่าเหี้ยไหม เงิน M เกือบหมื่น แล้วได้เท่านี้ ถามว่า ก็เหี้ยครับ ก็เหี้ย ไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็เหี้ยครับ ขอบคุณมากครับทุกคน บ๊ายบาย